ค้นพบความสุขที่คำว่าพอ คุยกับพี่เก่งพี่จอยคลิปนี้นะครับพี่เก่งเองก็มีเรื่องเล่าธรรมะ สอนใจนะครับในทุกๆวันอังคาร มาให้กับ ทุกคนนะครับได้รับฟังแล้วก็ได้ไปเป็นข้อคิด ในการใช้ชีวิต ให้ราบรื่นนะครับ ก็มีเจ้าเมืองเมืองหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเจ้าเมืองที่ มีทรัพย์สมบัติ มากมายเลยทีเดียว แต่ด้วยความกังวลในสมบัติต่างๆที่มีมากอยู่นั้นเนี่ย ก็ทำให้ เจ้าเมืองคนนี้เนี่ย กินไม่ได้นอนไม่หลับ คิดจนฝังลึกไปในจิตใจนะครับแล้วก็ ทำให้ตัวเองเนี่ย เริ่มป่วย มีวันหนึ่งนะมีคนมาบอกว่า ถ้าเจ้าเมืองอยากจะแก้อาการ ที่มีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สมบัติเนี่ย ท่านจะต้องไปหาเสื้อ ของคนที่มีความสุข มากๆมาสวมใส่ เจ้าเมืองก็ตัดสินใจ ให้คนสนิท ออกไปตามหา คนที่มีความสุขมากที่สุดแล้ว นำเสื้อตัวนั้นกลับมา เมื่อคนสนิทได้ออกไป ตามหัวเมืองต่างๆนะครับ ไปหาบ้านคนที่มีฐานะดีที่สุด ไป ทุกที่เลยที่มี คนที่มีทรัพย์สมบัติมากๆ ก็ได้ไปถามว่าท่านมีความสุขหรือเปล่า คนเหล่านั้นก็ตอบว่าถึงข้าเนี่ยจะมีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีความสุขเลย เพราะมีความกังวลในทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ คนสนิทของเจ้าเมืองก็รู้สึกหนักใจเพราะว่านี่ขนาดเรามา คุยกับคนที่ มีเงินมีทอง มียศถาบรรดาศักดิ์ ก็ยังไม่มีความสุขเราจะไปหาที่ไหนได้ คนสนิทก็ตัดสินใจพาลูกน้องออกไปนอกชานเมือง เพื่อไปหาคนทั่วไปดูบ้าง ไปถามใครต่อใคร ก็บ่นว่าไม่มีความสุข เพราะว่าไม่มีเงินก็เลยไม่มีความสุข ในระหว่างที่หาอยู่นั้น เดินไปได้สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงคนคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่า มีความสุขจริงเว้ยมีความสุขจริงเว้ย คนสนิทของเจ้าเมืองก็ดีใจ มีคน ที่มีความสุขแล้วตะโกนออกมาขนาดนั้น รีบให้ ลูกน้องหลายๆคนวิ่งไปดู แล้วเอาเสื้อกลับมาให้ได้ ลูกน้องก็วิ่งเข้าไปนะครับแล้วก็ไปเห็น ก็ตกใจกลับมารายงานกับคนสนิทว่า คนที่ตะโกนอยู่นั้นเป็นขอทาน แต่คนสนิทก็ตามหามา หลายวันมากแล้วก็ยังไม่เจอคนที่มีความสุข ก็เอานะ อย่างไรก็แล้วแต่ คนคนนั้นก็ตะโกนว่ามีความสุข เรา ได้เสื้อมา ถึงจะเป็นขอทานก็ยังดี ก็รีบ ไปดูคนที่ตะโกนนะครับ หรือว่าไปหาขอทานคนนั้น พอไปเห็นก็ตกใจ กลายเป็นว่า ขอทานคนนั้นเนี่ย ไม่มีเสื้อที่สวมใส่ด้วย แต่ที่มีความสุขแล้วตะโกนออกมานะก็เพราะว่า วันนี้เนี่ยมีคน เอาอาหารอย่างดีมาให้กินนั่นเอง ขอทานก็เลยตะโกนว่ามีความสุขจริงโว้ย มีความสุขจริงโว้ย ในวันที่เราคิดว่าเราจะมีความสุขเนี่ย เราจะต้องมีเงิน มียศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนที่มีเงิน คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์เอง ก็ยังหาความสุขไม่ได้เลย แต่ความสุขจริงๆนั้น มันอยู่ที่คำว่าพอนั่นเอง สำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็ น่าจะเป็นแนวคิดให้กับหลายๆคนได้นะครับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย บางครั้งเราคิดว่า สิ่งที่เราไม่มี เราก็พยายามที่จะไปค้นหา ไปแสวงหาเพื่อให้มี เราก็เกิดความทุกข์ เหมือนกับที่คนสนิทตามหา ชาวบ้านที่ อยู่รอบๆนอกเมือง ก็บ่นว่าไม่มีเงินก็เลยไม่มีความสุข แต่คนสนิทไปหาคนที่มีเงิน คนที่มีเงินก็มีความทุกข์ จากการที่มีทรัพย์สมบัติมาก เพราะว่ากลัว ทรัพย์สมบัตินั้นจะต้องเสียหายหรือถูกโจร หรือ สิ่งต่างๆที่ ทำให้ทรัพย์สมบัตินั้นหายไป ก็เลยกลายเป็นว่า ทั้งคนรวยและคนที่ ยังไม่รวย ก็ไม่มีเลยใครเลยที่มีความสุข ดังนั้นคำว่าพอ จึงเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่สุดสำหรับ คนคนหนึ่งนะครับที่ อยากจะมีความสุข คลิปนี้ลำลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ